สันทัสสนญาณนิเทศ ปัญญาในการประกาศธรรมต่างๆเป็นอัฏฐสันทัสสนญาณอย่างไร ขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด กุศลธรรม อกุศลธรรม อัพยากตธรรม กามาวจรธรรม รูปาวจรธรรม อรูปาวจรธรรม โลกุตตรธรรม ชื่อว่าธรรมต่างๆ คำว่าการประกาศ ความว่าปัญญาย่อมประกาศรูปโดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ประกาศเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จักษุ ละถึง ชราและมรณะ โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา คำว่าอัตถสันทัสนะ ในการเห็นชัดซึ่งอัตถธรรม ความว่าพระโยคาวจรเมื่อละกามฉันท์ย่อมเห็นชัดซึ่งอัตแห่งเนกขัมมะ เมื่อละพยาบาทย่อมเห็นชัดซึ่งอัตแห่งความไม่พยาบาท เมื่อละถีนมิทธะย่อมเห็นชัดซึ่งอัตแห่งอาโลกสัญญา ละถึงเมื่อละกิเลสทั้งปวงย่อมเห็นชัดซึ่งอัตแห่งอรหัตตมรรค